ตัวเต็งมิสแกรนด์ แปด สาวนางงามที่ได้ติดโผเป็นตัวเต็งในเวทีประกวดนางงาม Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม โดดเด่นเป็นที่น่าจับตามองของแฟนๆมาตลอดการประกวด จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า หนึ่ง อุ้มทวีพรพิงค์จำรัด เริ่มเปิดกันด้วยความสวยสมมงสำหรับสาวอุ้ม ผู้ที่ได้รับตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ไปครอบครอง ตัวแทนจากมิสแกรนด์จังหวัดชุมพร นางงามและนักแสดงในวัย ยี่สิบหก ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เริ่มสร้างชื่อเสียงจากการประกวดมิสแกรนด์จันทบุรี สองพันสิบเจ็ด และได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับ สาม พ่วงรางวัลขวัญใจเชียงใหม่ในปีเดียวกัน รวมถึงเข้าประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ และไต่อันดับไปถึงรอบ สิบ คนสุดท้าย ปีนี้เธอเลยได้กลับมาเพื่อทวงบัลลังก์ให้ได้เห็น ด้วยความสวยสะบัด perfect entertain ได้คว้าใจคนดูทั้งประเทศพร้อมรับมงกุฎสวยๆกลับบ้านไป สวยสง่าสมกับตำแหน่งมากเลยจริงๆ สอง พิมพิมจิราเจริญรักษ์ รองอันดับสองที่ก็ติดหนึ่งในแปดตัวเต็งมาแล้วเช่นเดียวกัน สำหรับสาวพิม สาวสวยวัย ยี่สิบเก้า ปี มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร จบปริญญาตรีคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลายๆคนอาจจะรู้จักเธอมาแล้วจากการเป็นนักแสดงซีรีส์สงครามนางงามกันมาแล้ว แต่เมื่อได้เห็นเธอเฉิดฉายบนเวทีของจริงนั้น ก็ยิ่งทำเอาเป็นกระแสมากขึ้นเข้าไปอีก ไม่ได้มาแค่ความสวยแต่พกพาความมั่นใจมาเต็มเปี่ยม เป็นนางงามที่สดใสและสง่างามได้ในเวลาเดียวกัน สาม ไผ่หลิวกมลวลัยประจักษ์รัตนกุล สาวลูกครึ่งไทยเวียดนามอายุ ยี่สิบสาม ปี ตัวแทนมิสแกรนด์นครพนม กำลังศึกษาอยู่ระดับปริญญาตรีคณะบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย โดยเวทีนี้ถือเป็นเวทีแรกของเธอ แม้จะน้อยประสบการณ์มาประกวดโดยไม่มีพี่เลี้ยง แต่ด้วยความสามารถที่หลากหลายความงามที่เปล่งปลั่ง ทำให้หลายคนเห็นแววเธอตั้งแต่เข้ากองประกวดแรกๆ จนได้กลายเป็นหนึ่งในตัวเต็งนั่นเอง สี่ เทียรี่ทวีพานิชพันธ์ สาวลูกครึ่งหน้าเก๋ที่มีคุณพ่อเป็นไทยเชื้อสายจีน ส่วนคุณแม่นั้นเป็นชาวแอฟริกาใต้ ตัวแทนจากมิสแกรนด์ภูเก็ต หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตาเธอกันบ้างในนามเชียร์เดอะเฟส เจ้าของตำแหน่งรองชนะเลิศเดอะเฟสซีซั่นสี่ออลสตาร์ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาภาษาหรือลีลาการเดิน ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา ประสบการณ์การแข่งขันในแวดวงนางงามและนางแบบมาเพียบพร้อม เรียกได้ว่าเป็นเพชรเม็ดงาม แถมยังมีฐานแฟนคลับติดตามมากมายอีกด้วย ห้า ออยจุฑามาศเมฆเสรี สาวแซ่บสวยครบสูตรวัย ยี่สิบหก ปี ตัวแทนจากมิสแกรนด์อำนาจเจริญ จบการศึกษาปริญญาตรีสาขาการตลาด คณะการจัดการการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยบูรพา เป็นตัวเต็งที่มีผลงานมาแล้วมากมายหลายเวที เคยชนะการประกวดมิสแกรนด์ชุมพร สองพันสิบเก้า และการประกวดมิสแกรนด์เชียงราย สองพันยี่สิบ คว้ารองชนะเลิศอันดับสามมิสแกรนด์ไทยแลนด์ในปีเดียวกัน จนได้รับฉายาว่าป้าออย นอกจากความพร้อมนั้นยังสู้เต็มที่ทุกรอบ มีความพยายามและตั้งใจไม่แพ้ใคร หก วานิซ่า ณชาเว้ง สาวลูกครึ่งไทยเยอรมันที่มีอายุเพียง สิบเก้า ปี ตัวแทนจากมิสแกรนด์สระบุรี ที่มีความสามารถเกินตัว โดยเธอนั้นกำลังศึกษาอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาเครื่องกล แต่ได้ตัดสินใจ drop เอาไว้ก่อนเพื่อมาต่อสู้บนเวทีนางงามโดยเฉพาะ ได้ปลุกเวทีมิสแกรนด์ให้ลุกเป็นไฟด้วยความสง่างามแบบอินเตอร์ ภาษาดีเลิศ การเดินก็ไม่ธรรมดา จนหลายคนแห่เชียร์กันมากมายเลยล่ะจ้า เจ็ด คณาคณาพรพัฒนาพันธ์ มิสแกรนด์สุรินทร์ยิ้มหวานอายุ ยี่สิบสาม ปี กำลังศึกษาระดับปริญญาตรีคณะบริหารและการจัดการ มหาวิทยาลัยเจ้าพระยา สวยครบเครื่องทั้งรูปร่างและหน้าตา สวยแบบสะกดดั่งนางพญา และมีความสามารถที่มากล้น จนได้รับฉายาว่าเป็นช้างเผือกของเวที ถึงขั้นจับใจบอสณวัฒน์อีกด้วย จนกลายเป็นที่น่าจับตามองไม่แพ้กับคนไหนๆแปด เชอเอมชยานุชสอนทัศน์ ปิดท้ายกันด้วยมิสแกรนด์ลำพูนอย่างสาวเชอเอมอายุ ยี่สิบเก้า ปี อีกหนึ่งตัวเต็งหลายโพจบปริญญาตรีจากคณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหง มีดีกรีเป็นนางแบบระดับอินเตอร์ รวมถึงเคยเป็นอดีตผู้เข้าประกวดในเวทีมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ สร้างปรากฏการณ์การตอบคำถามได้อย่างน่าขนลุก ปรับลุคใหม่ให้หวานขึ้น จนได้สายสะพายมิสแกรนด์ขวัญใจเชียงใหม่ไปอีกด้วย